นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เยเสวะมะโคนัตถัญโยทัสสนัสวิสุทธิยา เอตันหิตุมเหปฏิปัสสทะทุกขสันตังคริสธาติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในหัวข้อเรื่องว่า ย่างไปทางนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก โปรดฟังให้ดีนะญาติโยมนะ วันนี้เทศในหัวข้อที่ว่าย่างไปทางนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาก ย่างไปทางนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากนี่คือหัวข้อเทศ เราจะย่างไปทางไหน เราก็จะได้ทราบวิถีทางแห่งชีวิตสืบต่อไป ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ความมุ่งหมายของการฟังเทศ มีอยู่ห้าประการคือหนึ่งฟังเทศเอาบุญ สองฟังเทศเอาความรู้สามฟังเทศพอเป็นอุปนิสัยปัจจัย สี่ฟังเทศเพื่อปฏิบัติตามและห้าฟังเพื่ออุทิศส่วนบุญ ให้แก่พ่อแม่ บิดามารดาปู่ย่าครูบาอาจารย์เป็นต้น ในประการแรกฟังเทศเอาบุญได้บุญตรงไหน เราต้องเข้าใจคำว่าบุญซะก่อน บุญแปลว่าชำระชำระกายชำระวาจาชำระใจของเราให้สะอาดนั่นคือบุญ ทีนี้กายวาจาใจของเราไปเปื้อนอะไรมาแต่เมื่อไร ชาติไหน ตอบง่ายๆเปื้อนบาป บาปคือโลภะโทสะโมหะ มีอยู่สามชั้นบาปยังหยาบล่วงออกมาทางกายกับปาก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดประเวณี นับตั้งแต่มดดำมดแดงเป็นต้นตลอดถึงแมลงสาบ จิ้งจกตุ๊กแกมันก็เป็นบาปทั้งนั้น ลักทรัพย์ ของราคาบาทเดียวถ้าเป็นพระก็ขาดแล้ว เห็นเล่มเดียวก็ห้าม ประพฤติผิดประเวณี ไปข่มขืนอนาจารหรือ ผิดในลูกเราเมียเขาในลูกในเมียเขาก็เป็นบาป พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อก็เป็นบาปนี่มันออกมาทางกาย บุญก็จะได้ชำระบาปทั้งหลายเหล่านี้ไม่ให้มันเกิดขึ้น ทีนี้ยังมีบาปอย่างกลางเรียกว่านิวรณ์มีอยู่ห้าตัว หนึ่งกามฉันทะพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะอันคนธรรมดาสามัญชนเหล่านี้ ก็อาจจะคิดว่ามันจะบาปอะไร ฮะ พอใจในรูปสวยๆอยากได้เสื้องามๆ อยากจะได้ต้นไม้งามๆอยากจะได้รถสวยๆนะ ก็ของใช้ของสอยตลอดถึงนกงามๆผ้าเช็ดหน้างามๆผ้าเช็ดตัวงามมันไม่น่าจะเป็นบาปก็อาจจะคิดอย่างนั้น แต่มันเป็นบาปมันเป็นบาปอย่างกลางมันเป็นกิเลสอย่างกลาง แต่บาปอย่างนี้มันไม่ทำคนอื่นให้เดือดร้อนแต่มันอาจจะทำตัวเราให้เดือดร้อนได้เอาเดือดร้อนตรงไหนเอาอยากได้มันก็ต้องไปหาใช่ไหมล่ะ เหนื่อยก็แสนเหนื่อยอ่าก็ต้องทนหา อันนี้เราอยากจะได้รูปสวยๆอยากได้ฟังเสียงเพราะๆอยากจะได้กลิ่นหอมๆอยากจะได้รสอร่อยๆอยากได้สัมผัสที่อ่อนนุ่มนี่มันนึกอยากเฉยๆยังไม่ได้ไปหานะนึกอยู่กับที่นอนเมื่อเกิดในผักนึกนั่งไปต้นไม้นึกก็ตาม อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นบาปแล้วจะเป็นอย่างกลาง มันอยู่ในใจของแต่ละบุคคล สองพยาบาทใจโกรธใจขด เช่น ได้ยินเสียงหนวกหู หรือฟังอารมณ์ที่เขาพูดมันผิด หูของเราไม่พอใจแต่ก็อยู่เฉยๆไม่พูดแต่ในใจรู้สึกไม่พอใจเรียกว่าพูดไม่ถูกหูแล้ว อย่างนี้ก็เป็นโทสะเป็นอย่างกลาง ง่วงเหงาหานอนเขาเรียกถีนมิทธะ ท้อใจอ่อนใจ นี่ก็เป็นบาป อุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิดใจไม่อยู่กับตัว มันคิดจะนอกเรื่องนี่ก็เป็นบาป วิจิกิจฉาสงสัยลังเลใจบุญมีไหมบาปมีไหมตายแล้วเกิดอีกหรือไม่นรกสวรรค์มีไหมนี่ห้าตัวนี้ทะเลว่านิวรณ์ เป็นบาปที่กั้นใจไม่ให้บรรลุคุณงามความดีได้ ถ้าสงสัยแล้วเกิดไม่ได้บาปเลยมันสำคัญอยู่นะเอายกตัวอย่างแค่สงสัย สงสัยว่าการปฏิบัติพองหนอยุบหนอเนี่ยมันจะถูกเหรอ สงสัยอย่างนี้ มีคนหนึ่งสงสัยไม่ไม่กล้าปฏิบัติ เมื่อพ่อแม่ฉันไม่เคยภาวะเลยหนอหนอเนี่ยไหนมาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่เอาหนีจากกรุงเทพไปอยู่จังหวัดเพชรบุรี วัดกา มันมีวัดหนึ่งอยู่นั่นเป็นวัดกรรมฐาน เป็นลูกศิษย์ของอาตมาคนหนึ่งชื่อมหาผ่องที่ไปเรียนสี่ประโยคไปอยู่ที่นั่นเป็นเจ้าสำนักวัดกำแพงแรงเนี่ย โยมหนีเสือไปพบจระเข้ก็เลยทำลองดู เน่หนอนี่ราคาหลายพันบาทนะอย่างนี้กลัวหนอบางแรกอ่ะ อย่างนี้สงสัยแต่เมื่อทดลองแล้วหายสงสัยแล้ว มันถูกแล้วแต่ก่อนนึกว่าไม่ถูก นะ หรือบางคนพอมาจะเข้าปฏิบัติเขาเฮ้ยเป็นสมถะอ้าวชักสงสัยแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าความสงสัยลังเลใจเนี่ยมันให้ขาดให้ขาดจากสิ่งที่เราจะได้ มันก็ไม่ได้ ตัวอย่างอีกคนหนึ่ง หลายคนทีเดียวเขาสร้างสำนักขึ้นแล้ว อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละก็มีคนพูดว่าโอ้วิธีปฏิบัติเป็นของพม่า ในฐานะที่เกลียดพวกพม่าเผากรุงศรีอยุธยาเลยไม่อยากเอาแต่ก็มีคนมานิมนต์อาตมาไปอาตมาเขียนกระดานดำขึ้นกระดานป้ายไว้สีศาลาเลยเอาโยมอ่าน หนอเนี่ย ใครอ่านยังไงตัวหอตัวนอตัวอหนอภาษาอะไรภาษาไทย มาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนรู้ไหมไม่รู้ก็ว่าให้ฟัง แล้วมีคนเข้าฐานเยอะเนี่ยอย่างเนี้ยถ้าสงสัยแล้วมันเป็นอย่างนี้นะ การปฏิบัติมันก็ผิดไปได้เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นบาปอย่างกลาง มันเกิดขึ้นในใจของแต่ละบุคคลทีนี้บุญก็ชำระบาปอย่างกลางนี้อีก คือสมาธิ สามยังมีบาปอย่างละเอียดนอนดองอยู่ในใจเหมือนขี้ตะกอนอยู่ก้นตุ่ม บาปอันนี้ต้องชำระโดยบุญขั้นละเอียดคือวิปัสสนานี่แหละบุญแปลว่าชำระชำระบาปอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดบุญก็มีสามขั้นบุญอย่างหยาบบุญอย่างกลางบุญอย่างละเอียด บุญอย่างต้นบุญอย่างหยาบคือบุญต้นต้นก็ชำระกายกับวาจาบุญอย่างกลางคือสมาธิก็ชำระใจจากนิวรณ์ห้าบุญอย่างละเอียดคืออนุสัยบุญอย่างละเอียดคือวิปัสสนาก็กำจัดอนุสัยสิบสองตัวโลภะแปดโทสะสองโมหะสองนี่แหละฟังเอาบุญแล้วมันได้บุญอย่างนี้สิโยมนะเมื่อเรารู้บุญเนี่ยเราก็หาถูกเลยทีนี้มันได้ตรงไหนลูก โยมก็ลองนึกเลยสิโยมฟังอยู่นี่มันได้บุญตรงไหน กายได้ไหมวาจาได้ไหมใจโยมได้ไหมบุญเกิดทางกายวาจาใจได้แล้วนะน้อยหรือมากก็ว่าเอาเอง สองฟังเอาความรู้อันนี้ต้องจำ ถ้าไม่จำไม่ได้ อาตมาจะเทศเรื่องอะไรละโยมมันเนี่ยย่างไปทางนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทางไหนล่ะฟังให้ดีนะ ทีนี้สามฟังพอเป็นอุปนิสัยปัจจัย มันฟังเอาบุญนี่โยมจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็จะนึกว่าไม่ได้บุญนะโยมไหม ฟังไปเถอะ ตั้งใจฟังแล้วมันเป็นบุญแล้วรู้ไม่รู้ก็ตามเช่นพระสวดอภิธรรมเนี่ย โยมฟังไม่รู้ให้ตั้งใจฟังนะ ครั้งคราวมันรู้เรื่องเมื่อไหร่เขายังเลยไปเกิดสวรรค์ได้งูเหลือมก็ไม่รู้เรื่องแม่ไก่ก็ไม่รู้เรื่องมันไม่ไปสวรรค์ได้ เราทำไมจะไปไม่ได้ อันนี้ฟังเอาบุญฟังเอาความรู้ต้องจำฟังไปเป็นอุปนิสัยปัจจัยรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามตั้งใจฟังไปเถอะ บางทีก็ ทำงานไปบ้างล้างถ้วยล้างชามมั่งรับแขกรับคนมั่งได้ยินเสียงแว่วแว่วก็ฟังไป ไม่เป็นไรดีกว่าไม่ฟังหลายเท่า ข้อที่สี่ฟังปฏิบัติอันนี้สำคัญ มันมีอยู่สองอย่างหนึ่งฟังแล้วจำไว้เมื่อมีโอกาสไปปฏิบัติตามทีหลัง เช่นอาตมาสอนว่าโยม โยมครองเรือนมันต้องมีคุณธรรมสี่ข้อนะ พระพุทธเจ้าเรียกว่าฆราวาสธรรมหนึ่งขันติความอดทน สองสัจจะซื่อสัตย์ต่อกันสามธรรมะรู้จักข่มใจตัวเองสี่จาคะเสียสละขันติสัจจะธรรมจาคะมีฆราวาสธรรม โยมก็จำไว้ขันติสัจจะธรรมจาคะขันติสัจจะธรรมจาคะ ขันติความอดทนสัจจะความซื่อสัตย์ธรรมะความข่มใจจาคะเสียสละ นะโยมจำไว้ถ้ามีโอกาสถึงข่าวนะอ้าวขยันโยม อืม อดทน เวลาทำงานหาเงินตังน้ำก็สู้ เพื่อให้มาซึ่งเงินซึ่งทองเลี้ยงตัวครอบครัวทนลำบาก ทนกากกรรมทนเจ็บใจ เอาไปปฏิบัติทีหลังก็ได้ แต่ถ้าเป็นนักปฏิบัติวิปัสสนาปฏิบัติขณะนี้เลยขณะนี้โยมฟังเทศเดี๋ยวนี้ปฏิบัติได้เลยกำหนดตรงไหน ที่วัดมหาธาตุทุกวันพระจะต้องมีเทศที่คณะห้า สำหรับนักปฏิบัติทั้งหมดที่ปฏิบัติอยู่ และญาติโยมในโบสถ์มีศรัทธามาฟังก็ได้ต่างอยู่บ้านไปฟังก็ได้ทุ่มสองทุ่ม ถ้าไม่มีธุระ ถ้ามีธุระก็เทศไวกว่านั้นสองทุ่มเป็นกฎเกณฑ์ส่วนมาก เทศก็ให้นั่งกรรมฐานไม่ให้ฟังเฉยๆขัดสมาธิหลับตาฟังกำหนดเลย กำหนดได้ยินน้อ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 ที่หู สมัยพระพุทธเจ้าฟังอย่างนี้เป็นส่วนมากเช่นพาหิยะทารุจิริยะ ได้ยินก็สักว่าได้ยินก็คือได้ยินหนอเนี่ย เห็นก็สักว่าเห็นก็เห็นหนอ นี่เรียกว่าฟังปฏิบัติ ทำไมจึงต้องปฏิบัติขณะนั้นก็เพราะกิเลสมันเกิดในขณะนั้นด้วยขันธ์ห้าเกิดในขณะนั้นด้วย เกิดตรงไหนเสียง กระทบหูไง เวลาอาตมาเทศอยู่เดี๋ยวนี้โยมได้ยินไหมได้ยินได้ยินนี่ขันธ์ห้าเกิดแล้วนะโยมนะ ตรงไหนเป็นรูปเสียงอาตมากับหูโยม เสียงอาตมาจากสายเนี่ยวิทยุยานเกราะเนี่ย มันไปกระทบหูโยมโยมก็ได้ยินเสียงนี้ขันธ์ห้าเกิดแล้วเสียงกับหูนี่เป็นขันธ์หนึ่ง เรียกว่ารูปขันธ์ทีนี้เมื่อโยมฟังเสียงอาตมาแล้วโยมรู้สึกยังไงโยม แต่บางคนถูกใจโอ้เทศทันใจฟังดีฮะถ้าเกิดสบายใจใช่ไหม โยมสบายใจนี่ละขันไหน สุขเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ ถ้าคนไหนฟังแล้วเฮ้ยใช้ไม่ได้องค์เนี้ยพูดอะไรก็ไม่รู้ น่ะนี่ทุกขเวทนาก็เป็นเวทนาขันธ์อีก ถ้าคนไหนฟังแล้วเฉยๆดีก็ไม่ว่าชั่วก็ไม่ติ เฉยๆอย่างนี้เรียกอุเบกขาเวทนาก็เป็นเวทนาขันธ์ ได้สองขันธ์แล้วนะโยมนะ ที่นี่จำได้ว่าจะโอ้ยมีเสียงอาจารย์หนอมาแล้วหลวงพ่อหนอมาแล้วอ่ามีสัญญาขันธ์ หรือจำอาจารย์หนอไม่ได้นี่พระท่านเทศกำลังสอนธรรมะ จำได้ว่ากำลังฟังธรรมะก็เป็นสัญญาขันธ์แล้ว แต่ไงเห็นว่าเออท่านเทศช้าหรือเทศเร็วช้าดีหรือไม่ดีเข้าใจหรือไม่เข้าใจ นี่แหละเป็นสังขารขันธ์แปลว่าปรุงแต่ง ที่ได้ยินแววแววในวิญญาณครบห้าขันธ์หรือยังโยม ได้ยินเสียงครั้งหนึ่งขันธ์ห้าเกิดแล้วขันธ์ห้านี้แหละเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเป็นภูมิของวิปัสสนาที่เรียกวิปัสสนาภูมิหก ขันธ์ห้าอายตนะสิบสองธาตุสิบแปดอินทรีย์สองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทที่สองนี้คือภูมิของวิปัสสนา เมื่อมันถูกขันธ์ห้าแล้วมันก็เป็นภูมิแล้วก็มีทางเดินเนี่ยจึงต้องกำหนดขันธ์ห้า โยมกำหนดได้ยินน้อได้ยินน้อมันถูกขันธ์ห้าแล้วถูกรูปกับนามแล้ว ขันธ์ห้าย่อให้สั้นก็เหลือสองคือรูปกับนามรูปคงไว้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนาม ก็เหลือสองคือรูปกับนามได้ยินหนอคือกำหนดรูปกับนามกำหนดขันธ์ห้า นี่แหละกิเลสมันก็ขาดถ้าฟังเฉยๆกิเลสไม่ขาดนะโยมนะ สมมติโยมจะฟังอาตมาเทศจนจบกันกิเลสไม่ขาดแต่บุญก็ได้เป็นบุญคนละขั้นเขาเรียกกามาวจรบุญบุญขั้นกามฟังเฉยๆอยู่ในบุญขั้นกามเขาเรียกกามาวจรกุศลหรือกามาวจรบุญพาเราท่องเที่ยวอยู่ในกาม คือในโลกมนุษย์นี่แหละ บุญส่วนเนี้ยอยู่ในสวรรค์หกชั้นบางอยู่ในมนุษย์มั่งเรียกว่าบุญขั้นกามมันอยู่แค่นี้ แต่ถ้าโยมฟังด้วยการกำหนดได้ยินน้อได้ยินหนอแล้วไม่ใช่บุญขั้นกาม บุญขั้นนั้นมันเป็นขั้นที่จะไปโลกุตระจะต้องการบุญเหนือโลก เพราะฉะนั้นถ้าโยมไม่กำหนดมันก็เป็นบุญขั้นกาม ถ้าโยมฟังแล้วกำหนดได้ยินน้อได้ยินน้อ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 นี่เป็นบุญขั้นภาวนาแล้วต้องการจะไปนิพพานแล้วกิเลสขาด พอได้ยินน้อครั้งหนึ่งกิเลสขาดไปเจ็ดชาติ ได้ยินน้อได้ยินน้อนี่ขาดไปทีละเจ็ดชาติเจ็ดชาติแต่ต้องในองค์สามหนึ่งอาตาปีตั้งใจทำสองสติมาสติคอยจ้องอยู่ที่หูสามสัมปชโนคอยจับอยู่ที่หูโยม อย่าให้เผลอยินน้อ ยินน้อยินน้อยินน้อนี่เขาขาดไปขาดไปขาดไป ทำไมมันจึงขาดมากอย่างนั้นล่ะอาจจะไม่ขาดมากอย่างไร เวลาโยมกำหนดได้ยินน้องครั้งหนึ่งนี่จิตของโยมเกิดดับสิบเจ็ดขณะ อัตยิตะภวังภวังคจรณะภวังคุปัจเฉทะ ปัญจทวารพัฒนะ โสตวิญญาณสัมปจิตฐนะสันติรณะโวทัพนะนี่ยังไม่เป็นบุญพอชวนะดวงที่หนึ่ง ดวงที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่เจ็ดชวนะเนี่ยมันเป็นบุญเพราะฉะนั้นกิเลสมันขาดในชวนะดวงที่หนึ่งถึงดวงที่เจ็ดนี่แหละ นั้นขาดไปเจ็ดชาตินั่นแหละเนี่ยทำไมจึงขาดเพราะศีลสมาธิปัญญาเกิดศีลยึดขันธ์ห้าเป็นอารมณ์สมาธิยึดขันธ์ห้าเป็นอารมณ์วิปัญญายึดขันธ์ห้าเป็นอารมณ์นี่คือมรรคแปดมรรคแปดย่อให้สั้นเหลือศีลสมาธิปัญญา เพราะฉะนั้นกำหนดได้ยินน้อยยินน้อยนี่กิเลสขาดไปถึงเจ็ดชาติแล้ว จึงที่ว่าเราฟังปฏิบัติฟังอย่างนี้ได้ผลเยอะ สมัยพระพุทธเจ้าฟังอย่างนี้นะเอาล่ะ อันนี้เป็นความมุ่งหมายของการฟังเทศน์ฟังเอาบุญได้บุญตรงไหน โยมก็จะได้ทราบกันสักทีหนึ่งแล้วจะได้ปฏิบัติถูกต้อง ฟังเอาความรู้แล้วก็ฟังพอเป็นอุปนิสัยฟังปฏิบัติทีนี้ฟังอุทิศส่วนบุญ เมื่อฟังแล้วได้บุญก็อุทิศให้ผู้ตายพ่อแม่พี่น้องเช่นฟังเทศในงานศพเป็นต้นจบเลยนะเห็นความมุ่งหมายปจิณกะ ข้อนี้จะเทศในหัวข้อว่าย่างไปทางนี้จะได้ ไม่ต้องเสียเวลามาก อาศัยหลักพระบาลีว่าเอเสวะมัคโคนัตถันโย ทางสายนี้เท่านั้นที่เป็นไปพร้อมเพื่อความบริสุทธิ์หมดจดของสัตว์ทั้งหลาย ทางสายอื่นไม่มี เอเสวะมัคโคนัตถันโยทางสายนี้เท่านั้น ธนัตถันโยทางสายอื่นไม่มี ทัศนัสวิสุทธิยาที่เป็นไปพร้อมเพื่อความบริสุทธิ์ทัศนัสสะเพื่อความเห็นอันบริสุทธิ์วิสุทธิยาเพื่อความเห็นอันบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายสายนี้เท่านั้น เอตันหิตุมเหปฏิปัสสถะเชิญท่านทั้งหลายเดินทางสายนี้เถิด เอตันหิตุมเหปฏิปันนาเมื่อท่านทั้งหลายเดินทางสายนี้แล้วทุกขสันตังกริสถะ ท่านทั้งหลายจะทำที่สุดแห่งกองทุกข์ให้สิ้นไปได้ทางสายนี้คือสายไหนก็จะได้อธิบายต่อไป นี่ทางเดินของเรามันมีเจ็ดเส้นนะโยมนะหนึ่งทางไปนรกได้แก่โทสะ ตายด้วยโทสะตกนรกแน่โทเสนะหิเยภเยนะสตตา นิริยังอุปปัชชันติจริงอยู่คนทั้งหลายตายด้วยโทสะตกนรกพระเทวทัตกลิ้งก้อนหินจะฆ่าพระพุทธเจ้าถูกแผ่นดินสูบตกนรกแล้ว ทั้งที่บวชในสำนักพระพุทธเจ้าแท้ๆ แต่ว่าไม่เอากิเลสออกมันก็ตกนรกได้พระพุทธเจ้ารับรองไม่ได้ถ้าตัวไม่รับรองตัวเองนะ เส้นที่สองไปเป็นเปรตอสุรกายนรกนี่อยู่ที่ไหนอันนี้ก็เคยเทศไปแล้วไปเป็นเปรตอสุรกายแล้วเรียกกันว่าผีหลอกไปเพราะโลภะ เส้นที่สามไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะโมหะ เส้นที่สี่ไปมนุษย์เพราะศีลห้า เส้นที่ห้าไปสวรรค์เพราะมหากุศลแปด เส้นที่หกไปพรหมโลกเพราะเจริญสมถะ เส้นที่เจ็ดไปนิพพานเพราะเจริญวิปัสสนานี้ไปเส้นนี้นะ ย่างไปทางนี้คือไปทางที่จะไปนิพพาน ไม่จะไม่ได้ต้องเสียเวลามาก นี่จะไปนิพพานก็ต้องไปทางไหนมรรคแปดนั่นแหละสมเด็จพ่อตรัสไว้แล้ว อืมทางสายนี้ก็คือมรรคแปดในแนวปฏิบัติซึ่งจะเทศในวันนี้มรรคแปดธรรมดามันก็ไม่มีอะไรจำคล่องได้ทางนั้นแหละสัมมาทิฏฐิเห็นชอบสัมมาสังกัปโปดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาอาชีโวเป็นอยู่ชอบสัมมาวายโมเพียรชอบสัมมาสติชอบสัมมาสมาธิตั้งใจชอบมีเท่านี้ย่อให้สั้นก็เหลือสามสัมมาทิฏฐิเห็นชอบสัมมาสังกัปโปดำริชอบย่อลงเป็นปัญญาสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาอาชีโวเป็นอยู่ชอบย่อลงเป็นศีลสัมมาวายโมเพียรชอบสัมมาสติตั้งลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจชอบย่อลงเป็นสมาธิ มรรคแปดย่อให้สั้นเหลือสามศีลสมาธิปัญญานี่ปริยัติว่าไว้เท่านี้ ไม่ยากง่ายแต่ทีนี้จะว่าปฏิบัติทีเนี้ย ปริยัติว่าไว้เท่านี้ปฏิบัติ สัมมาทิฏฐิเห็นชอบเห็นอะไร เห็นอะไรกันแน่ จึงจะเป็นเห็นชอบอย่างโยมเห็นว่าเออ วันพรุ่งนี้วันพระจะไปฟังเทศน์วัดมหาธาตุหรือฟังเทศน์วัดใกล้ๆนี่เป็นเห็นชอบไหม เห็นชอบแต่เป็นมรรคแปดไหมไม่เป็น ทำไมไม่เป็น อารมณ์คนละอย่าง นี่คือสำคัญตรงนี้นะโยมนะ เออโยมเห็นว่าเออคนเราเนี่ยเกิดมาทุกคนก็มีกรรม กรรมเป็นของตัวใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่ว โยมเห็นอย่างนี้เห็นถูกไหมเห็นชอบไหมชอบ ไม่ผิดแต่ว่าเป็นมรรคแปดไหมไม่เป็นเพราะอะไรเพราะมันเป็นกุศลกรรมบถไม่ใช่มรรคแปด ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะอารมณ์คนละอย่าง เห็นอย่างนี้มีบัญญัติเป็นอารมณ์มรรคแปดเขาต้องมีอารมณ์อีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญนะ อ่าสำคัญตรงนี้สิมรรคแปดเข้าใจไม่ถูกก็เดินไม่ถูกนะ นี่จะเห็นว่าเออเจริญสมถะดีอาจารย์สมถะสอนเยอะบางอาจารย์ก็สอนนามะปะทะนามะปะทะ จะไปดูโนดพระธาตุจิตแก้วจุลมณีโน่น จะให้ได้มโนมยิทธิโน่นอ้าวอาจารย์ก็สัมมาพุทโธสัมพุทโธ อ้าวอาจารย์บางอาจารย์ก็สัมมาอรหัง บางอาจารย์ก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธบางอาจารย์ก็พุทโธพุทโธ บางอาจารย์ก็แผ่เมตตาเออ เป็นสัมมาทิฏฐิในมรรคแปดไหมไม่เป็นเพราะอะไรเพราะอารมณ์คนละอย่าง นะเราก็จะได้เข้าใจถูกนะเพราะสัมมาทิฏฐิตายตัวเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่ เห็นอย่างอื่นไม่ใช่ ดังนั้นสัมมาทิฏฐิในมรรคแปดจึงต้องแกะออกเป็นห้านะหรือหกนะโยมนะจะได้ตัดสินถูก หนึ่งกรรมัสกตาสัมมาทิฏฐิเห็นว่าทำสัตว์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แล้วเราละชั่วทำดีเสียเป็นไปวัดสมาทานศีลห้าสมาทานศีลแปดไหว้พระสวดมนต์ ละชั่วไม่ทำบาปแล้วอย่างนี้ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิในมรรคแปด เป็นแค่กุศลกรรมบทจิตเท่านั้น เพราะอารมณ์คนละอย่าง สอง ฌานสัมมาทิฏฐิ เห็นว่าการเจริญสมถะเป็นของดีเป็นพระท่านสอนให้ว่านมะพะทะก็ไปปฏิบัติกับท่าน ท่านสอนว่าสัมมาอรหังถูกก็ไปปฏิบัติกับท่านท่านสอนว่าสัมพุทโธถูกไปปฏิบัติกับท่าน แต่สอนให้นั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องภาวนาอะไรไปปฏิบัติกับท่านเถอะ นั่นก็ไม่ใช่มรรคแปดเพราะอะไรอ่าเพราะมันไม่ถูกปรมัตถธรรมไม่ถูกขันธ์ห้าไม่ถูกรูปถูกนามไม่ถูก อริยสัจมันจะเป็นได้ยังไง อารมณ์คนละอย่างอันนั้นเป็นแค่ กุศล ถ้าเจริญสมถะก็เป็นกามรูปาวจรกุศล ก็ไปแค่นี้ ทีนี้ วิปัสสนาสัมมาทิฏฐิ เห็นว่าการเจริญวิปัสสนาเป็นของดีแล้วลงมือเจริญเจริญวิปัสสนาเช่นเดินจงกรม นั่งกำหนดอ้าวโยมเดินจงกรมขวา ย่างนอ ซ้ายย่างนอ นี่ตรงนี้จนสัมมาทิฏฐิในมรรคแปด เริ่มแล้วตรงไหนล่ะ ลองนึกดูซิทีเนี่ยเห็นชอบคือเห็นอริยสัจสี่ตรงไหนเป็นอริยสัจสี่หาซะก่อน เท้าของโยมที่ก้าวไปมันคือขันธ์ห้า นี่แหละขันธ์ห้าที่ก้าวไปนี่แหละเป็นทุกขสัจจะของจริงคือก้อนทุกข์ได้ข้อหนึ่งนะ ตัณหาก่อนๆที่ให้โยมก้าวไป ก้าวมานี่เป็นสมุทัยสัจบาลีธนปุริมิกาตัณหา ในอรรถกถามหาสติปัฏฐานสูตรแก้ไว้ชัดเจนแจ่มแจ้ง ในขณะที่ก้าวไปนี่แหละทุกขสัจก็มีสมุทัยสัจก็มีสโยมกำหนดแล้วก็มรรคสัจก็มี นิโรธสัจก็มี ถ้าโยมก้าวไปเฉยๆไม่ได้กำหนดอันนี้มันเป็นทุกขสัจไม่ใช่ทุกอริยสัจ นะ ถ้าก้าวไปเฉยๆนี่เขาเรียกว่าทุกขสัจ ถ้าโยมกำหนดขวา ย่างนอ อันนี้เป็นทุกขอริยสัจแล้ว ตัณหาก่อนๆที่ให้เกิดขึ้นถ้าหากว่ากำหนดจึงจะเป็นสมุทัยอริยสัจ โปรดฟังให้ดีถูกอริยสัจแล้วนะโยมนะกำหนดขวาย่างหนอนี่ถูกอริยสัจสี่แล้ว ขาที่ก้าวไปนั่นแหละนั่นแหละคือขันธ์ห้านี่เป็นทุกขอริยสัจของจริงที่ห่างไกลจากข้าศึกทุกขอริยสัจจะ ทุกขอริยสัจจะทุกข์ก็แปลว่าทุกข์อริแปลว่าข้าศึกยะแปลว่าห่างไกลสัจจะของจริง ของจริงที่ห่างไกลจากข้าศึกคือกิเลส โยมกำหนดขวา ย่างน้อมกิเลสตายไปเจ็ดชาติจึงได้ชื่อว่าอริยะ ขาขวาที่ก้าวไปนี้เป็นขันธ์ห้านี้คือทุกขสัจ เมื่อกำหนดขวาย่างน้อเป็นทุกขอริยสัจจะ ตัณหาก่อนๆที่ให้ก้าวไปก้าวมาเป็นสมุทัยอริยสัจจะ ของจริงที่ห่างไกลจากข้าศึกคือสมุทัยสมุทัยมันหยุดทำหน้าที่ข้าศึกคือกิเลสตายตายไปจิตชาติ สติที่กำหนดขวาย่างหนอนั้นเป็นมรรคอริยสัจ ตัณหาก่อนๆกิเลสก่อนๆมันดับลงไปเจ็ดชาติเป็นนิโรธอริยสัจ อย่างนั้นในมหาสติปัฏฐานสูตรท่านจึงกล่าวไว้ว่า สติที่กำหนด ขาที่ก้าวไปนั้น เป็นตัวทุกขสัจ ตัสสาสมุทฐาติกาปุริมะตัณหาตัณหาก่อนๆที่ให้สติเกิดนั้นเป็นสมุทัยสัจ อุพินนังอปวัตติความไม่เป็นไปแห่งทุกข์กับสมุทัยเป็นนิโรธ นิโรธอริยสัจ ทุกขปริชานโนสมุทยปจหโน นิโรธารมโนอริยมัคโคมัคคสัจ